สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ดรีม มอเตอร์ บางบัวทองนะครับโดยผมชาญชัยนะครับวันนี้ก็ยินดีที่จะนำเสนอเรื่องราวของรถบรรทุกอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับเป็นรถ ยี่ห้อฮีโน่นะครับรุ่นของรถนะครับ FC ตัวนี้มีความพิเศษอยู่ในตัวนิดนึงนะครับเป็นรุ่น210แรงม้าปีที่จดทะเบียนก็คือปี 2561 นะครับแล้วก็เป็นรุ่น Dominator นะครับซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับแล้วก็ความยาวของรถตัวนี้นะฮะของกระบะนะครับช่วงกระบะบรรทุกเนี่ยก็จะอยู่ที่6เมตร60เซนแล้วก็สเปคของรถสเปคของกระบะก็จะเป็นกระบะพร้อมคอกนะครับเปิดแผงข้างไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รถคันนี้ตัดปัญหาไปเวลาวิ่งนะครับจะไม่มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กในกระบะนะครับเพราะว่าไม่มีบานพับไม่มีแผงข้างให้รบกวนใจนะครับรถคันนี้เป็นรถที่ สวยมากนะครับหัวเดิมๆทั้งหัวไม่เคยทำสีเลยนะครับแล้วก็ส่วนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวอุปกรณ์เดี๋ยวน้องเจมส์เชิญภายในนิดนึงนะครับเรามาดูกัน ข้างในนะครับ โอ้ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าหลังคาหน้าปัด เบาะทุกอย่าง อุปกรณ์เกี่ยวกับเรือนไม้นะครับทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานทั้งคันนะครับ สีเดิมๆเลยนะฮะ สีเดิมๆเลยเห็นไหมครับสภาพยังอยู่ในสภาพที่สวยสดงดงามนะครับแล้วก็กระบะก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วที่ต่อนะครับด้านหน้าก็จะเป็นโปรมีฟูกนะครับพอมีฟูกปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ด้านหน้าของกระบะแข็งแรงนะฮะแล้วก็ส่วนรถคันนี้ ผมก็ได้เซ็ตช่วงล่างตามมาตรฐานของดรีมมอเตอร์นะครับที่ปกติแล้วผมก็จะทำเป็นมาตรฐานของผมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นจระบีลูกปืนล้อนะครับซีลล้อนะฮะแล้วก็ระบบคลัตช์ทุกอย่างผมเช็คหมดเรียบร้อยซีลล้อทุกอย่างนะครับไม่มีของเก่าแล้วนะครับเกี่ยวกับล้อแล้วก็ อุปกรณ์ของเหลวนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายก็ผมจัดการเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่ต้องกังวลในการที่จะนำไปใช้งาน ยางทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับมันเจมตามมาได้เลยครับเห็นไหมฮะกระบะเนี่ยของเดิมมาสีมันจะอาจจะดูซีดดูถลอกปอกเปิกไปนิดนึงผมก็เลยจัดการซะนะฮะพ่นสีใหม่ทั้งนอกทั้งในเลยนะครับก็เลยได้กระบะที่สวยพร้อมๆนะครับคันนี้ไม่ได้เล่นลวดลายอะไรนะครับปล่อยให้อยู่ในสภาพที่แบบเดิมๆออกไปนะฮะในพื้นกระบะทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะฮะส่วนท้ายก็ตามที่เห็นนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมนะฮะ ด้านข้างยางอะไหล่มีครบยางอะไหล่มีครบนะครับแล้วก็ยางกันสาดพร้อมหมดนะฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานแล้วก็ถังน้ำมันตัวนี้จากเจ้าของเดิมสเปคตัวนี้มันจะถังไม่ใหญ่ขนาดนี้ตัวนี้ก็คืออยู่150 ลิตรก็คือเปลี่ยนถังใหญ่ใส่ก็สายล่องนะครับก็จะถูกใจเพราะว่ารถตัวนี้ ถ้าวิ่งยาวๆแล้วถังน้ำมันใหญ่จะได้ไม่ต้องเติมบ่อยนะครับส่วนหัวเก๋งฝั่งนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเราเชิญน้องเจมส์ภายในนิดนึงอีกครั้งหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายเห็นไหมฮะ เรายิงภาพไปฝั่งโน้นก็จะเห็นว่า สภาพรถก็ยังอยู่ในสภาพที่ สวยสดพร้อมใช้งานนะฮะ หน้าปัดก็สวยแผงประตูก็สวยเบาะก็ไม่มีขาดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนิดนึง ครับ รถที่ดีก็ ยกหัวเก๋งหนึ่งคนก็ไม่ต้องหนักมากนะครับเห็นไหมฮะ สภาพเครื่องยนต์ตัวนี้ขุมกำลัง210 แรงม้าซึ่งเป็นยอดนิยมของฮีโน่ในตัวของ FC Dominator นะครับ สภาพทุกอย่างโอ้ก็ยังสวยงามครับยังไม่มีการเปิดการแกะเลยนะครับแล้วก็ฟอยล์กันร้อน ตะเข็บต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อไม่ว่าจะเป็น <coughs> ลายต่างๆที่มาจากโรงงานนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังตามนั้นนะครับยังอยู่ในสภาพแบบนั้นก็คือรถสวยแล้วก็ ช่วงล่างตัวนี้สลักหูแหนบ หูแหนบหน้าหูแหนบหลังนะครับผมเปลี่ยนทิ้งหมดแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยลูกค้าได้ไปไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ การขายนะครับแล้วก็ลืมไปรถคันนี้เวลาผมขายออกไปแล้วเนี่ยการรับประกันของผมเนี่ยก็คือจะรับประกันอยู่1 เดือนนะครับรับประกันทุกรายการนะครับไม่ว่าจะเป็น ส่วนใดก็แล้วแต่ของรถยกเว้น2รายการที่ผมไม่รับประกันก็คือ น้ำแห้งกับน้ำมันเครื่องแห้งนะครับอันนี้ผมขอไม่รับประกันนะครับแล้วก็ <coughs> การขายรถคันนี้ผมขายได้อยู่2แบบนะครับแบบที่1ก็คือจะเป็นแบบ เงินดาวน์นะครับก็ถ้าเครดิตดีๆนะครับ ก็สามารถที่จะจัดได้เต็มแล้วก็รถคันนี้ผมตั้งขายอยู่ที่ 990,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีก็จัดได้เต็มเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเงินสดนะครับ วันพรุ่งนี้ก็สามารถที่จะมารับรถได้เลยนะครับรถพร้อมใช้งานภาษีตอนนี้ก็ยังไม่ขาดนะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับก็กิ้งก้างเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ 0816577048 ผมชาญชัยนะครับตอบเองแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคุณตุ๊กตานะครับ 0898914921 ก็โทรได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ รถคันนี้จอดขายอยู่ที่ Dream Motor นะฮะถ้าท่านใดยังไม่เคยมาก็ลองพิมพ์เข้าไปใน Google Map นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Dream Motor Google Map ก็จะพาท่านเนี่ยเดินทางเข้ามาถึงรถคันนี้เลยนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีรถสภาพสวยๆนะครับแบบนี้นะครับยินดีรับซื้อทั่วประเทศไทยนะครับก็สามารถที่จะกิ้งก้างเข้ามาตามที่เบอร์ที่ผมแนะนำไว้นะครับ ผมพร้อมที่จะไปทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านใดที่ ดูช่อง Dream Motor แล้วนะครับก็ขอฝากนิดนึงฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามในช่องของ Dream Motor นะครับจะได้มีกำลังใจแล้วก็มีรถสวยๆมาฝากหลายๆท่านมาฝาก FC หลายๆท่านนะครับจะได้มี ตัวเลือกมากๆนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้พบกันที่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ